สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตสั้นๆ แต่สำคัญสำหรับเพื่อนๆ ที่กำลังคิดจะซื้อ iPad ต้องกุมกระเป๋าตังค์กันไว้ก่อนเลยครับ เพราะล่าสุดมีภาพหลุดคู่มือแผ่นพับที่คาดว่าจะเป็น iPad Air สี่ รุ่นใหม่ล่าสุด โดยแผ่นพับนี้เป็นภาษาสเปน รูปในแผ่นพับเป็น iPad Air รุ่นใหม่ที่มีดีไซน์ในสไตล์ iPad Pro มีการแสดงผลแบบเต็มจอมากขึ้น พร้อมเปลี่ยนจากพอร์ต Lightning ไปใช้พอร์ต USB-C เหมือน iPad Pro แทนอีกด้วยครับ แต่เครื่องในรุ่นนี้จะยังไม่มี Face ไอ ดี แต่ใช้ Touch ไอ ดี แทน หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า อ้าว ไม่มีปุ่ม Home นี่ แล้วจะใช้ Touch ไอ ดี ตรงไหน ในเครื่องรุ่นใหม่นี้จะใช้ปุ่ม Power ด้านข้างของเครื่อง เป็นทั้งปุ่มเปิดปิดเครื่องและมี Touch ไอ ดี ในตัวด้วยครับ อย่างไรก็ตามยังคงบอกไม่ได้ว่านี่เป็นภาพหลุดจริงหรือภาพที่ถูกสร้างขึ้นนะครับ เพื่อนๆที่เล็ง iPad กันไว้อาจต้องชั่งใจจะซื้อเลยหรือรอดี เพราะตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะมีกำหนดการวางจำหน่ายเมื่อไหร่ หรือราคาเท่าไหร่ด้วยครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มมาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ